นี่แหละนี่แหละบุฟเฟ่ที่ตามหามานานกล้าทำแบบนี้ได้ยังไงให้กินกุ้งแม่น้ำไซส์ใหญ่บึ้มหัวมันแบบนี้แบบไม่อั้น
เขา
นี่ตั้งใจมาเพราะกุ้งแม่น้ำค่ะ แต่เมนูอื่นเนี่ยก็เลิศไม่แพ้กันทำถึงเกิน จัดเต็มขนาดนี้ลองทายกันค่ะว่าเท่าไหร่เฉลยให้ท้ายคลิป นี่นุ่นพามาอยู่กันที่ห้องอาหารเอเทรียมโรงแรมแลนด์มาร์คกรุงเทพใกล้สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นานา อย่างแรกที่พุ่งตัวมาทานกันเลยนะคะ ก็คือนี่เลยกุ้งแม่น้ำเผา มันเลิศตรงที่เขาทำให้สดใหม่จานต่อจานได้กินร้อนๆน้ำจิ้มซีฟู้ดก็แซ่บเนื้อกุ้งนี่ก็สดเด้งสู้ฟัน แล้วคือกินได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาเด้อ
ตั้งแต่ไลน์บุฟเฟ่เปิดยันไลน์บุฟเฟ่ปิดเลย
และนี่ค่ะปูไข่นึ่งนมสด ไข่ปูนี่ตุ้มๆเลยทุกคนฟินน่าซีฟู้ด on ice อย่างกุ้งกั้งหอยต่างๆเนี่ยก็จัดเต็ม และนี่คือเมนูที่เรา love ค่ะห่อหมกหอยเชลล์ตัวอวบอ้วน
ค่ะ
คือต้องลองจริงๆค่ะ มันเข้ากันมาก เปิดโลกการกินห่อหมกเลยอะมิซูชิต่างๆเนี่ยค่ะ
ซาชิ
ก็คุณภาพแบบนึกว่าหลุดมาจากห้องอาหารญี่ปุ่น ใช้วัตถุดิบดีไม่มีกักจริง ๆ และนี่ค่ะเมนูที่อร่อยเกินคาด คือข้าวซอยเนื้อวากิวน้ำข้าวซอยเขารสชาติเข้มข้นถึงใจจริงๆค่ะ วันนั้นไปกันสี่คนค่ะทุกคนชอบกันทุกคนเลย แล้วนี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อแบบพรีเมียมแล้วก็ต้องลองต้าทำแบบสดใหม่ก็มีทรัฟเฟิลหอมๆร้อนๆก็มาเรียกได้ว่ามาที่เดียวเนี่ยจบครบในห้องอาหารเดียวเลย
ไป พาส ซุป เรียก
รวมหลากหลายเมนูจากทั่วโลกมาให้แล้วที่นี่ มันครบจริงๆเนี่ยทุกคนอย่างสายแซบเนี่ยยำปูไข่ดองก็เป็นอะไรที่ต้องลองให้ได้เลย ไข่ตุ้มๆแล้วก็ไม่คาวเลยค่ะ หายากมากเลยนะบุฟเฟ่ที่จะมียำปูไข่ดองให้ทานเนี่ย
แล้วมาทานในโรงแรมห้าดาวแบบนี้เรามั่นใจในความสะอาดด้วย
พวกเป็ดย่างหมูกรอบก็ทานได้ไม่อั้น และยังมีเมนู à la carte อีกเยอะมากเลยนะคะ ที่เราไปสั่งให้เชฟทำให้แบบสดใหม่ได้เลย ต้องขอชมเขาเลยว่าปรับปรุงใหม่รอบนี้ทำดีขึ้นมากจริงๆโซนขนมของหวานเนี่ยก็จัดเต็มไม่มีกักทั้งขนมไทย
จริง
เค้กต่างๆ คือที่เอเทรียมเนี่ยเป็นหนึ่งในบุฟเฟ่โรงแรมไม่กี่ที่นะคะ
ต่าง
ที่เรากล้าแนะนำได้เต็มปากเลยว่าดีจริง เขามีโปรอยู่คนละสองใบเทามีทอนรายละเอียดใต้คอมเมนต์นะ